ใครบ้างคะที่ ตั้งใจเก็บเงินแล้วเก็บเงินไม่อยู่ สวัสดีค่ะ วันนี้ Kaie จะมาให้ คาถาสำหรับคนที่ เก็บเงินไม่อยู่ ตัวลูกหมูตัวนี้ นะคะ ทำไมถึงมีป้ายติดอยู่ อันนี้คือคาถาที่ ที่ Kaie ใช้กำกับตัวลูกหมู นะคะ วันนี้นะคะ คนไหนที่มีปากกา จดได้จดเลยนะคะ คาถาที่หนึ่งคือ ฉันรักเงินนะคะ คาถาที่สองฉันเก็บเงินอยู่ อันที่สามนะ ถ้าจดได้จดเลยนะคะสามฉันเก็บเงินเก่ง นะคะ อันที่สี่ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ห้าคาถานะคะที่ Kaie ใช้แล้วก็ เงิน ไหลมาหาฉันทุกช่องทางทำไมเราถึงมีกระปุกออมสินแล้วก็มีคำพูดกำกับนะซึ่ง Kaie เปรียบกับคำพูดเหล่านี้เป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวนะคะมันเป็นเรื่องของ วิทยาศาสตร์นะคะไม่ใช่ไสยศาสตร์ที่ เราอะ ตั้งใจจะเก็บเงิน แล้วมันเก็บไม่ได้ เพราะว่า เวลาเราตั้งใจจะเก็บแล้วมันจะมีสมองหรือว่ามีเสียงเล็กๆเนี่ยมาพูดกับเราว่ามันเก็บไม่ได้ มันเก็บไม่ได้ พอเราได้ยินเสียงแบบนั้นใช่ไหม ถ้าคนที่ยอมแพ้ คนที่อ่อนแอ ก็จะไม่ทำ นะคะหรือทำไปแล้วสักพักหนึ่งก็เลิก เพราะว่ามันมีเสียงเล็กๆในหัวของเราว่าเฮ้ยอย่าไปเก็บเลยแก เก็บมาหลายครั้งแล้วมันก็ไม่ได้ พอพอเก็บสักพักหนึ่งถึงเวลาก็ทุบกระปุกหรือแงะกระปุกเอาเงินไปใช้นะคะ อันนี้คือเหตุผลที่ คนส่วนใหญ่เก็บเงินไม่อยู่ นะคะ ทำไมถึงจะต้องเขียนคำกำกับ เพราะว่า มันเป็นการสั่ง สั่งสมองนะสั่งสมองให้เราเนี่ยทำตาม ก็คือเรามีความคิดในการที่จะเก็บเงิน นะคะ เรามีความคิดที่จะเก็บเงินเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบโอ้โหแม่งโคตรเจ๋งเลยอะ ถ้าใครไม่มีเงินเก็บนี่นะ รับรองเวลามีปัญหาทีนะ คุณจะลำบากนะคะ อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ Kaie สนใจว่า เวลาที่ เราไม่มีเงินเก็บแล้วเนี่ย แล้วมันเกิดวิกฤตที่เห็นชัดๆก็คือว่าวิกฤตของโควิด นะคะ วิกฤตของโควิดเกิดขึ้น บางคน แทบจะไม่มีเงินติดตัวสักบาท กินข้าวก็ไม่มีเงินซื้อ นะ อันนี้คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับคนส่วนใหญ่ในประเทศนี้ และก็ในโลกนี้ แต่ เราไม่เคยรู้ ไม่เคยเรียนรู้ที่ทำยังไงเราถึงจะเก็บนะคะทำไมถึงจะต้องเขียนภาษากำกับเพื่อให้เราจำนะจำภาษาที่เราพูดเนี่ย บางทีเราพูดในใจแล้วเราลืมใช่ไหมคะ ถ้าเรามีการเขียนติดที่ตัวกระปุกออมสินของเราแล้วเนี่ย มันจะเห็นไง เราจะต้องอ่านมันทุกวัน เพื่อที่จะให้เนี่ยเข้าไปอยู่ใน สมอง เสร็จแล้วเนี่ยสมองเรามันก็จะสั่งจิตใต้สำนึกนะ จิตใต้สำนึกเนี่ยมันเป็นการกระทำที่อัตโนมัติ เหมือน เขาบอกว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยเปรียบเสมือนกับม้า นะ ระหว่างคนขี่ม้า คนเปรียบเสมือนกับสมอง นะ คนคอยกำกับม้า ม้านี่คือจิตใต้สำนึก จิตจิตใต้สำนึกเนี่ยมันจะมีพลังมาก ก็เหมือนเปรียบเสมือนกับม้าที่มันมีพลังในการที่จะวิ่งแข่งขันใช่ไหม เพราะม้าเนี่ยวิ่งวิ่งได้เร็ว แต่คนเนี่ยวิ่งวิ่งช้า ถ้าคนสามารถควบคุม ควบคุมม้าได้แล้วนะ คุณจะมีพลังมหาศาลในการทำอะไรก็ได้ก็จะประสบความสำเร็จ นะคะ เราเก็บเงินแล้วเนี่ย นะคะ เพื่อที่จะ สร้างความมั่นคงในอนาคตว่าเวลาที่เรามีปัญหาแล้ว เกิดวิกฤต เราก็ยังมีเงินใช้เพราะว่าเราได้เก็บเงินไว้แล้วนะคะ แต่สำหรับคนที่ยังไม่เก็บเงินนะคะ หนึ่ง อนาคตเราไม่รู้ว่า เกิด วิกฤตอะไรขึ้นมาอีก สอง เกิดเราเจ็บป่วย สาม เกิด เราถูกออกจากงาน สี่ เกิดญาติพี่น้องมีปัญหา พ่อแม่มีปัญหา เราจำเป็นจะต้องใช้เงิน แต่เมื่อไหร่ที่เราไม่มีเงินเก็บ รับรองคุณน่ะจะต้องเดือดร้อนแน่นอนนะคะ เนี่ยคือปัญหาที่ไก่สนใจ แล้วไก่ก็ศึกษาข้อมูล ทำยังไงเราถึงจะมีเงินเก็บไก่ทำด้วยตัวเอง แล้วก็เอาข้อมูลที่ไก่ทำแล้วเนี่ยมาบอกกับเพื่อนๆสมาชิกที่อยู่ที่นี่นะคะว่าทำยังไงที่เราจะเก็บเงินนะคะซึ่งเราทดลองมาแล้วมันได้ผลนะคะเราได้เจอปัญหาเรื่องของการเงิน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่สำคัญนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างเกี่ยวข้องกับเงินหมด เพราะว่าเราใช้เงินเนี่ยเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนการบริการ แลกเปลี่ยนของกิน เอาเงินไปแลกของใช้ต่างๆนะคะ พอไก่ได้ทำกลุ่มการเก็บออมเงินแล้วเนี่ย คนที่ทำแล้วเนี่ยประสบความสำเร็จสามารถที่จะเก็บออมเงินได้นะคะ เวลาที่มีปัญหาแล้วเนี่ยเขาก็ไม่เดือดร้อนนะคะซึ่งเราก็ทำมาได้สองสามรุ่นแล้วต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ